ผู้ชายไม่โทรคุยมีแต่แชทอย่างเดียวเขาเป็นผู้ชายแบบไหน อาจจะมันมีหลายเหตุผลนะพี่มันมีหลายเหตุผล คนที่แชทอย่างเดียวแล้วไม่ยอมโทรอันที่หนึ่งมีคนอยู่ข้างๆมีคนคุยอยู่แล้ว มีคนอื่นอยู่แล้วข้างๆ อันที่สองเขายังไม่ได้รู้สึกอินกับเรามากพอที่ถึงขั้นขนาดต้องโทรนะคะ อันที่ 3เขาพูดไม่เก่ง ซึ่งจริงๆครูว่าประเด็นข้อที่3เนี่ยตัดออกไปได้เลยเนาะเพราะคนนะถ้าเกิดเขาจริงจังกับเรานะคะ หรือเขารู้สึกว่าเราคือคนที่ใช่ส่วนใหญ่จะโทร ส่วนใหญ่จะกล้าที่จะโทร ส่วนใหญ่ถ้าแชทอย่างเดียวนะ ส่วนใหญ่เป็นพวกที่ไม่ค่อยที่จะมาแบบเต็มร้อยกับคุณเท่าไหร่ ไม่ค่อยกล้าเปิดตัวเท่าไหร่เอาง่ายๆยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็บอกน้องเขาว่าอย่าไปซีเรียสหรือปักใจกับความสัมพันธ์แบบนี้เยอะ เพราะครูแกสังเกตผู้ชายที่มีความจริงใจในความสัมพันธ์ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่แชทอย่างเดียวค่ะ เพราะว่ามันไม่พัฒนา ผู้ชายฟังไว้นะ ถ้าเกิดคุณจะจีบใครนะคะ แล้วคุณแชทอย่างเดียวอ่ะครูจะบอกให้ว่าผู้หญิงโดยส่วนใหญ่แล้ว เมื่อถึงเวลาหนึ่งเขาจะไปค่ะ ไปนี่หมายถึงไปมีคนอื่น ไปมีคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณคงที่อยู่กับแค่การแชท แล้วการแชทโดยส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์เราจะพบเลยว่ามันจะย่ำอยู่กับที่เป็นส่วนใหญ่นึกออกไหมก็เราแชทแต่เรื่องเดิมๆไงมันจะมีเรื่องอะไรให้พูดมากมายการแชทอ่ะมันก็จะกินข้าวหรือยังถูกไหมตื่นหรือยังอยู่ที่ไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ step นั้นนะคะเดิมๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการโทรขึ้นมามันมีการพูดขึ้นมาหรือวิดีโอคอลเห็นหน้าเห็นตาขึ้นมา มันจะเป็นอีก step หนึ่งการพูดคุยมันจะค่อนข้างที่จะพัฒนามากขึ้นอย่างเปิดกล้องวิดีโอคุยกันอย่างเงี้ยมันได้เห็นไงว่าทำอะไรอยู่ถูกไหมเอ้ยซื้อตุ๊กตามาใหม่เหรออะไรเงี้ยพอเปิดกล้องใช่ไหมซื้อตุ๊กตามาใหม่เหรอซื้อที่ไหนไปกับใครเห็นว่ามันเริ่มพัฒนาเรื่องการคุยแล้วหรือสมมุติว่าวิดีโอคอลคุยกันอีกคนนึงกำลังอยู่ในห้างอะไรเงี้ยไปไหนซื้ออะไรไปกับใครอะไรเงี้ยคือบทสนทนามันเปลี่ยนไปเลยตามสถานการณ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคงไว้ที่แค่การแชทเพราะคุณจะไม่รู้ชีวิตประจำวันของเขา